ก็เลยขอเป็นเพื่อนเพิ่นเพิ่นก็รับเขาเป็นเพื่อน
บัดนี้สิถามต่อได้บ่นี่
อ้าวคันเขาเรื่องก็มา
คือหลังจากที่เฮา ตัดเยื่อใยเนาะ
ตัดใย
เฮาตัดเยื่อตัดใยแล้ว
ตัดใยแล้วก็ปิดโล่งไว้แล้ว
ปิดโล่งไว้แล้ว
เอาไม่ใช่ตัดใยแล้วก็เปิดอากาศเข้านิดหน่อย
เปิดอากาศควบคุมอุณหภูมิแล้วแม่นบ่ครับ
ให้อากาศนิดหน่อย
ครับ
3 วันเห็ดจับเม็ด
3 วัน เห็ดจับเม็ดแล้ว บัดนี้ เฮาสังเกตจังใดต่อไปบัดนี้เฮามีวิธีการดูแลเขาจังใดต่อไปในขั้นตอนต่อๆไป
ในเมื่อเห็ดมันจับเม็ดนี่
ครับ
เราจะต้องดูแลเขาโดยสังเกตว่า เห็ดเฮามื้อนี้โตขึ้นบ่
ครับ
ในแป้งเฮามีราอีหยังขึ้นบ่
ครับ
เพราะว่าตัวเชื้อรานี่ถ้าเกิดขึ้นเมื่อไหร่แล้วก็ พังเหมือนกัน
คือไปสังเกตเบิ่งว่าเชื้อราขาวๆแม่นบ่ครับ
ครับเชื้อราขาวมันจะมีรามี2ชนิดคือราขาวราเขียวโอ้ชนิดที่3คือราผักกาด
อือหือ มีหด ราขาวราเขียวราผักกาด
ครับบางคนเห็น เม็ดกลมๆน้อยๆขาวๆเนี่ยโอ้ยเห็ดกูคาเขียนแน่ๆเลยบ่แม่น
ครับ ดีใจ
อันนั้นมันเป็นราผักกาดถ้าเห็ดมันจะเป็นเม็ดกลมๆ
ครับ แต่ว่าตัวเชื้อราลักษณะมันเป็นจังไดครับ
ถ้าเป็นเชื้อราผักกาดมันจะเป็นกีบขาวๆ
เป็นกีบขาวๆขาว
เป็นขาวเหมือนกันเลยถ้าเรามองดูแล้วจะบอกว่าเป็นเห็ด
คือแต่แม่นเฮาบ่สังเกต
ใช่
เฮาก็จะบอกว่าเป็นเชื้อเห็ดเนาะ
เห็ด เป็นเห็ดหน่อยกำลังเกิด
เป็นเห็ดน้อย แต่จริงๆแล้วมันเป็นเชื้อราแต่ว่ามัน
เป็นรา แต่
บ่เป็นก้อนกลม
ถ้าเราเอานั้นมาขยายดูมันจะแบน
โอ้
ๆแว่นขยายมาดูมันแบนๆใช่
คือแต่เฮาส่องกล้องเบิ่งเนาะ สมมุติว่าเฮาส่องกล้องเบิ่งอะ ลักษณะมันจะเป็นแบนๆแม่นบ่ครับแบน
แบนๆแบนๆ เขาจะเรียกราผักกาด
ๆราผักกาด
ถ้าเห็ดเรามันจะจับเม็ดกลมหัวไม่ขีดขึ้นมาเลย
ครับ หัวคือหัวมีขีดกลมๆคือหัวมีขีด
ใช่ ใช่
ใหญ่ซ้ำกันแต่ว่าเป็นสีขาว
ครับผม
เป็นสีขาว นั่นคือลักษณะข้อแตกต่างระหว่างตัวเชื้อเห็ดกับเชื้อรา
เชื้อรา
ต้องหมั่นสังเกต
และ ถ้าเป็นราเขียวมันก็จะขึ้นสีเขียว
ถ้าราเขียวก็เป็นสีเขียว
ถ้าราขาว อันนี้ก็จะเหมือนกับใยนะตอนนี้
เหมือนใย
ใย ราขาวนี่จะเหมือนกับใยเห็ด
เหมือนกับใยเห็ด
แต่เส้นมันจะต่างกัน
แต่เส้นยังต่างกัน
ครับเส้นราขาวนั้นมันจะเป็นเส้นแข็ง ส่วน
เส้นล่ามันจะแข็ง
ถ้าเส้นใยเห็ดมันจะเป็นเส้นละเอียดอ่อน
ละเอียดนุ่มๆ
ครับ
คือกันกับที่เราจับอยู่นี่ล่ะ
ครับ
แม่นบ่ครับ
ครับ
มันเป็นไอ้นุ่มๆเหมือน ปุยฝ้ายเนี่ย
ปุยฝ้าย
ครับ
พ่อเลยที่ทำยังไง
นั่นคือในเรื่องของการดู
ไปรับโทรศัพท์
นั่นคือในเรื่องของการดูแลรักษา
ครับ
สังเกตเบิ่งว่าอย่าให้เกิดเชื้อราขึ้นเด็ดขาด
ครับ
แม่นบ่ครับ
ครับ
ถ้าเกิดมายามใดก็คือ ล้มเหลว ทั้งแปลงเลยแม่นบ่
ลมทั้งแปลงเลยเพราะเขาจะขยายเร็ว
ขยายเร็วมาก
เพราะอุณหภูมินั้นเหมาะกับเขา
เกิดความเสียหายทั้งแปลง อุณหภูมิเหมาะกับเขา ว่าในอุณหภูมิที่มันเหมาะกับการเกิดเชื้อราคือประมาณเท่าไหร่ครับ
กับอุณหภูมิไม่เกี่ยวมากเท่าไหร่แต่มันจะขึ้นอยู่กับความชื้น
ความชื้น
ถ้าความชื้นมากความมีความร้อน เชื้อราจะเกิด
ครับ
คือหมายความว่าในแปลงเรามันจะแฉะมากเกินไป
ครับ ฉะนั้นการให้น้ำก็จึงเป็นเรื่องสำคัญ
อ่า
การ กำหนด ควบคุมอุณหภูมิก็เป็นเรื่องสำคัญ
ครับตั้งแต่เราขึ้นกากมันมาขึ้นวัสดุเพาะมา
แม่นบ่ครับ ครับ
จนเห็ด ถึงวันเก็บเราจะรดน้ำแค่ครั้งเดียวใช่ไหม
รดน้ำครั้งเดียวครับ
ตั้งแต่วันนั้นแหละ
ครับ แต่จะบ่ให้น้ำอีกเลย
จะไม่มีการให้น้ำอีกต่อไป
ครับ จนกว่าเราจะเก็บผลผลิตแล้ว
แต่ถ้าเดี๋ยวยังไม่ถึงเก็บนะแต่ถ้า
อ่า
ในขณะที่เห็ดเราออกยังไม่ถึงวันเก็บ
ครับ
ผลผลิตแต่ถ้าแปลงมันรู้สึกว่าเราไปแตะดูแล้วมือเราไม่ชุ่มไม่ติดน้ำมาแสดงว่าหน้าแปลงแห้ง
มันแห้ง หน้าแปลงแห้ง
ถ้าหน้าแปลงแห้งควรทำยังไง
ครับ
ถ้าหน้าแปลงแห้งเราก็ใช้กระป๋องสเปรย์หรือกระป๋อกกี้
เอาป๊อกกี้นี่แหละ เอาป๊อกกี้ฉีดพ่น
ฉีด ฉีดพ่น
ใส่หน้าแปลง
ไม่ใส่หน้าแปลงไปตามช่องตามอะไรต่างๆไม่ให้ถูกเขต
โอ้แสดงว่าเฮาถ้าเฮาไปแตะเบิ่งแล้วหน้าแปลงเฮามันแห้ง
ครับ
หน้าแปลงเฮามันแห้ง
ครับ
เฮาต้องเพิ่มความชื้นให้กับโรงเรือนเฮา
ครับ
ฉะนั้นเวลาหดใส่แปลงบ่ได้
เพราะเห็ด
เฮาต้องฉีดพ่น ภายในโรงเรือน
ภายในโรงเรือน
แต่ไม่ให้ถูกแปลง
ให้เป็นฝอยไปในโรงเรือน
ให้มันเป็นฝอยคือฉีดพ่นเข้าไปอยู่ในช่องระบายอากาศเฮานี่ล่ะแม่นบ่ครับ
เข้าไปข้างในก็ได้
เข้าไปข้างในก็ได้แต่บ่ให้มันถูกแปลง
ไม่ให้ถูกดอกเห็ด
บ่ให้มันถูกแปลงเพราะว่าแต่มันถูกแปลงคือมันถูกดอกเห็ด ถ้าดอกเห็ดถูกน้ำตอนนั้นก็คือมันจะเน่า
แต่ แต่ถ้าเห็ดโต
ครับ
ถูกได้
ถ้าเห็ดโตถูกได้
ครับแต่ถ้าเห็ดยังจับเม็ดเล็กๆไม่ให้ถูกดอกเห็ด จะทำให้เห็ดยุบตัว
ส่วนมากลักษณะแบบนี้จะเกิดใน ฤดูร้อนบ่
ส่วนมากจะเกิดในฤดูร้อน
ส่วนมากเกิดในฤดูร้อนเพราะว่าความชื้นมันหน่อย
อืม
อุณหภูมิมันสูง
แม่น
ครับ เฮาควบคุมความชื้นในแปลงบ่ได้
แม่น
แต่ว่าอุณหภูมินี่บ่มีปัญหา
ครับ
นั่นคือข้อแตกต่างระหว่างการปลูก เพาะเห็ดใน ช่วงฤดูร้อน
เสร็จแล้วบ่
เห็นแล้ว
เอาสั่งให้เขาเด้อตัวนั้น
หลังจากที่เฮาดูแลในเรื่องของ เชื้อโรคเชื้อราแล้ว โดนปานใดดอกเห็ดเฮาจะใหญ่ครับ
นับจากวันที่เราขึ้นเชื้อ
ครับ
วันนับจากเราขึ้นเชื้ออย่างตัวนี้ผมก็นับวันไม่ได้เนาะ
ครับ
อย่างตัวนี้ผมจะขึ้นเชื้อวันที่2
ครับ
วันปีใหม่เลยเนี่ยแหละ ก็มันก็มาเก็บเอาวันที่11เริ่มเก็บ
11เริ่มเก็บแล้ว
ทยอยออกเล็กๆน้อยๆเพื่อไม่อยากให้มันโตมากเกินไปใช่ปะ
ครับ ทยอยเก็บตัวใดมันใหญ่
ทยอยเก็บตัวใดมันใหญ่ๆก็เก็บทยอยเก็บ
ทยอยเก็บ ครับ
จนมาถึงวันนี้แหละวันที่13เนี่ย แล้วกี่วันล่ะ
ก็เก็บจนกว่า เห็ดจะไหวก็ประมาณ 3-4 มื้อ
เดินหน้าไปอีกประมาณ3 วัน
3 วัน
ลดแน่นอน
ครับ บัดนี้อันนี้คือตอนแรกเนาะ
ครับต่อเลย
คือตอนแรกเฮาเก็บได้ประมาณ 3-4 มื้อเฮาเบิ่งว่าปริมาณเห็ดมันลดลง
ครับ
มันเหลือหน่อย
เหลือหน่อย
ครับเฮาก็ยอมสละของหน่อยเอาของใหม่
ถ้าจำนวนเห็ดเราลดลงเราก็
ครับ
ขึ้นแปลงเตรียมวัสดุขึ้นใหม่ เตรียมวัสดุขึ้นเพาะใหม่
ที่ว่าเฮาเก็บได้3ตอเนี่ย เก็บได้3ตอเนี่ยหมายความว่า
อ๋อจะเอา 3 ตอเลยเหรอเนี่ย
เอา3ตอแล้วเนาะ
ตอนนี้จะเอา3 ตอ
เอา 3ตอก่อนไหม
อ้าว ถ้าเราหมดตอแรกนี่ตอแรกใช่เปล่า
หมดตอแรกครับหมดตอแรกแล้ว
เราก็ ปิดโรงเรือนถึงแม้ว่าจะมีเห็ดบ้างเล็กๆน้อยๆ
ปิดโรงเรือน ครับเหลือแน่บ่เป็นหยัง
ก็ทำลายออกไปเลย เก็บออก
ก็ยอมเสีย
อันไหนพอกินได้ก็เก็บออกมา แล้วก็รดน้ำใหม่เลย
บัดนี้หมดตอแรกเนาะหมดรุ่นแรก
ครับ
เฮาจะเริ่มต่อใหม่
ครับ
เฮาจะเริ่มต่อใหม่ก็คือ รดน้ำ
รดน้ำ
รดน้ำให้เปียกชุ่ม
เปียกชุ่ม
จนน้ำย่อย
ย่ำย่อย
รดจนน้ำย่อยลงล่าง
ครับ
จากสั้นเทิง จากสั้นเทิง เทิงสุดคือสั้น3หลังจากนั้นน้ำย่อยก็มาหดสั้น
เอาชนิด
2 น้ำย่อยก็มาหดสั้น1 ครับ
เอาชนิดโชคเลย
อันนี้เอาให้เปียกโชก เปียกโชก เปียกน้ำย่อย
ครับ
หลังจากหดแล้วทิมไว้คือเก่าบ่ขั้นตอนคือเก่าบ่ครับ
หลังจากหดเสร็จปั๊บ
ครับ
เราก็ปิดโรงเรือนเลย
ปิดโรงเรือน
ปิดโรงเรือนไว้3 วัน
ปิด3 วัน
3 วัน วันที่4เราก็ไปเปิ
วันที่4เปิดโรงเรือน
ดอากาศเข้า
ครับให้อากาศระบาย
ครับ พออากาศเข้าไปปั๊บ เห็ดจะเริ่มจับเม็ด
เห็ดเริ่มจับเม็ด
ครับเป็นตอที่ 2 จะขึ้นมาเป็นตอที่2มันจะเริ่ม
อันนี้เป็นตอนที่ 2 ก็ดูแลคือกันกับ
เหมือนครั้งเดิมๆเลย
ครั้งแรก
เหมือนครั้งแรกการดูแล
ดูแลคือครั้งแรก แม่นบ่ครับ
ครับ
บัดนี้ พอแต่ดูแลคือครั้งแรก จนเห็ดออกดอกใหญ่สามารถเก็บได้
ได้
เห็ดวาย
เห็ดวาย ทำตอที่สาม
เห็ดตอที่สาม เห็ดคือเก่า
ทำเหมือนครั้งที่สองเลย
ครับ เฮ็ดคือเก่าคือกันกับเทื่อที่สอง
ครับ
นั่นหมายความว่า รดน้ำให้เปียก เปียกโชก
ครับ
รดน้ำให้เปียกโชก ให้น้ำย่อย
ครับ
แล้วก็ปิดโรงเรือนไว้ 3 มื้อคือเก่า
เหมือนเดิม
แล้วก็เปิดโรงเรือนไว้
ครับ
ระบายอากาศออก แม่นบ่ครับ
ครับ
เสร็จแล้วก็ปิดทิ้งไว้เหมือนเดิม
ครับ
จนเกิดดอกเห็ดขึ้นมา
ครับ
เก็บผลผลิตแล้ว แล้วเห็ดในตอที่สามวาย นั่นคือไม่สามารถไปต่อได้แล้ว
ครับ
ที่ว่าบ่สามารถไปต่อได้แล้ว เนื่องจากว่าเชื้อเห็ด
ดูที่ผลผลิตว่ามันจะไปต่อเป็นสี่ได้ไหม
แต่ว่าบางรุ่นจะต่อได้อยู่แม่นบ่ครับ
บางครั้งก็ต่อได้
ก็บางครั้งก็ต่อได้
แต่มันจะน้อย จำนวนเห็ดที่มันออกมามันจะน้อย
ออกน้อยแต่ดอกใหญ่ หรือออกน้อยแต่ดอกน้อย
ออกน้อยดอกใหญ่
ออกน้อยดอกใหญ่
แต่ถ้าดูแล้วมันไม่คุ้ม
ครับ
เราก็สละเลย
คือถ้าสามารถเก็บไว้ได้ และแนมเบิ่งว่าถ้าสามารถให้ผลผลิตพอจะเก็บขายได้ คุ้มกับระยะเวลาที่เฮาเหลืออยู่
ครับ
จะไปต่อได้กับสามารถเป็นตอที่สี่ได้ แม่นบ่ครับ สามารถเป็นตอที่สี่ได้
ไปต่อสี่ได้
ครับ แต่จังได๋ก็บ่เกินสี่
แต่สี่ส่วนมากเขาจะไม่ทำ เพราะมันจะน้อยมาก
มันจะน้อยมาก มันจะบ่คุ้มกับระยะเวลา
เรามาเร่งเอาตัวใหม่ดีกว่า เพราะครั้งแรกมันก็เข้าล็อกได้แล้ว
ครับ
มันคุ้มทุน
มันคุ้มแล้ว
ส่วนมากก็คือรุ่นสี่ต่อสี่เขาจะบ่เฮ็ด
เขาส่วนมากจะบ่เฮ็ด
ครับ ส่วนมากจะบ่เฮ็ด บัดนี้หลังจากที่เฮาได้เบิดรุ่นแล้ว เชื้อเห็ดที่มันเป็นขี้เห็ดเนี่ย ที่มันอยู่เนี่ย เฮาไปเฮ็ดหยังต่อได้
ตัวนี้ขี้เห็ดหรือว่าไอ้กากที่เฮาเซาเฮ็ดแล้ว
ครับ ที่เฮาเซาเฮ็ดแล้วนี่นะ
เฮาสิเอา
ที่เฮารื้อออก
ไปใส่นาครับ
เอาไปใส่นา ครับ เป็นปุ๋ย
เป็นปุ๋ย เพราะว่าวัสดุที่อยู่ในนั้นก็จะมีทั้ง 15 มีทั้งยูเรีย มีทั้งรำอ่อน มีทั้งขี้วัว
ครับ
สามารถที่จะ
เอาไปเฮ็ดแปลงปลูกผักได้อยู่บ่
ได้
ก็สุดยอด
นี่คุณไปดูพริกผมในกระถางเนี่ยใบ
สุดยอด สุดยอดของความอุดมสมบูรณ์
เต็มเลย ดอกใบใหญ่
ใช่ ใช่ ยอมรับอยู่ เบิ่งแค่นี้